สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูหอมทองอิสราเอลนะครับ ผมซื้อมาหน่อละ 500 บาทเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ นี่นะครับ ลักษณะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหอมทองที่เขา นำเข้ามาจาก ประเทศอิสราเอลนะครับก็เลยเรียกกันว่าหอมทองอิสราเอล ตอนนี้สวยงามนะครับกำลังสวยงามก็ผมได้เอามาขยายไว้ตรง ต้น มันจะมีต้นมะม่วงต้นฝรั่งกิมจูนะครับ นี่ครับมะม่วง เบาใต้นะครับมะม่วงเบาใต้ก็มีต้น ชะอมนะครับสลับ ไขว้กันไปเพราะว่าเป็นการประหยัดน้ำนะครับปลูกใกล้กันชิดกัน เพื่อประหยัดน้ำไอ้นี้ก็เอากล้วยมาแซมไว้ข้างๆนะครับ กล้วยหอมทองอิสราเอลมี กอนี้ แล้วก็ตรงนู้นนะครับเป็นต้นเล็กๆหน่อเล็กๆนะผมเอามาขยายจุดตรงนี้ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ กำลังสวยงามก็จะมี เริ่มมีหน่อทยอยโผล่ออกมานะครับ นี่ครับ มีหน่อเล็กๆโผล่ออกมาแล้ว เดี๋ยวจะรอดูว่า ผลผลิตที่ได้เนี่ย รสชาติจะเป็นอย่างไรผลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดู ให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ซื้อมาหน่อละ500ว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงผลผลิต จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดู เรื่อยๆโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ